อีกหนึ่งโครงการนะครับ โดยกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดตัวโครงการพหุวัฒนธรรมสัมพันธ์เดินหน้าพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งไทยจีนมาลายู รวมถึงผ่านการท่องเที่ยวที่สำคัญครับ นายมนชัยภูสีเขียวหัวหน้านักพัฒนาการท่องเที่ยวชำนาญการพิเศษกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำหน่วยงานรัฐบริษัทนำเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและอินฟลูเอนเซอร์จากเพจเที่ยวให้ยับร่วมกิจกรรม Fam Trip เพื่อจะทำคู่มือเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงภาคใต้หาดใหญ่ปะดังเบซาปีนังสัมผัสเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่หลากหลายทั้งไทยจีนมาลายูผ่านแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเพื่อเป็นการทดสอบเส้นทางนำร่องจำนวน สาม วัน สอง คืนครับเพื่อสร้างสีสันท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอาทิวัดฉือฉางโบราณสถานคู่เมืองหาดใหญ่ที่สะท้อนรากเหง้าความศรัทธาของชาวจีนโพ้นทะเลตลาดกิมหยงแหล่งช้อปปิ้งสินค้าและของฝากขึ้นชื่อของสงขลาพระนอนหาดใหญ่ในพระพุทธรูปปางสายญาติขนาดใหญ่ที่เป็นแลนด์มาร์คศรัทธารวมถึงวัดเขารูปช้างประดังเบซาจุดท่องเที่ยววัฒนธรรมและศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่มัสยิดกลางสงขลาแสดงถึงความศรัทธาและการอยู่ร่วมกันของผู้วัฒนธรรมและร้านอาหารดั้งเดิมและคาเฟ่ร่วมสมัยที่คัดสรรเมนูใต้ ต้นตำรับที่ผสมผสานวัฒนธรรมการกินของทั้งไทยพุทธมุสลิมจีนอย่างกลมกลืนปิดท้ายด้วยการเชื่อมโยงสู่รัฐปีนังประเทศมาเลเซียเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ
เส้นทางพหุวัฒนธรรมสัมพันธ์นะคะถือว่าเป็นการทดลองเปิดมิติใหม่ของการท่องเที่ยวเชื่อมโยงที่ไม่ได้เน้นเพียงการเดินทางเพื่อพักผ่อนแต่ยังสร้างประสบการณ์ให้แก่นักท่องเที่ยวผ่านการเรียนรู้วิถีชีวิตความเชื่อความศรัทธาและรสชาติอาหารท้องถิ่นยิ่งไปกว่านั้นเส้นทางนี้ยังตอบโจทย์การท่องเที่ยวเชิงยั่งยืนเพราะเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกมิติทั้งการบริการการจัดกิจกรรมและการพัฒนาสินค้าและบริการท้องถิ่นเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้และความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจค่ะ
ด้วยความที่ ภาคใต้มีความเป็นพหุวัฒนธรรม นะฮะมีทั้ง ไทยหลายเชื้อชาติแล้วก็มีวัฒนธรรมหลายเชื้อชาติแล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ สำคัญสำหรับการศึกษาทั้งในเชิงวัฒนธรรมประเพณีศิลปวัฒนธรรม ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมแล้วก็มาเล นะฮะซึ่งก็จะช่วยให้ ยกระดับ การท่องเที่ยวเข้าสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและยั่งยืน ต่อไปในระยะ ปีสองปีสามปีเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวของเราระหว่างไทยกับมาเลหรือมาเลกับไทยเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะ ก่อนที่เราจะมีภาวะโควิดเส้นทางเนี้ยคือจะมีสองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือหนึ่งค้นหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ นะฮะหรือสอง แหล่งท่องเที่ยวเดิมแต่เราพัฒนายกระดับ ให้สอดคล้องกับคนรุ่นใหม่ๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ๆ ซึ่งจะเห็นได้จากหาดใหญ่เองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย หลายที่นะฮะปรับปรุงให้เข้ากับรูปแบบนักการท่องเที่ยว และรูปแบบนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ๆ แล้วเราก็ จับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซึ่ง เมืองภาคใต้เนี่ยมีเยอะอยู่แหละผมว่าผมว่าจับจุดไหนเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เราเยอะ เนี่ยตรงเนี้ยทำมานำมาเป็นสินค้าท่องเที่ยว ครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญของโครงการนี้
นายทศพล ลาภเกิด อินฟลูเอนเซอร์จากเพจเที่ยวให้ยับได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมทริปนี้ว่าตนเองดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวผ่านเพจของตนเอง ให้คนที่เข้ามาชมได้ท่องเที่ยวตามรอย เส้นทางท่องเที่ยวที่นำเสนอ การจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยวใหม่ๆ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว และเสริมศักยภาพเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภาคใต้ทางนี้กรมการท่องเที่ยวมีแผนที่จะรวบรวมข้อมูลของการจัดแฟมทริปเพื่อนำมาจัดเป็นคู่มือเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการตลาดต่อยอดให้กับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวในอนาคตโดยคาดว่าจะเป็นกลไกสำคัญในการสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวเชิงพหุวัฒนธรรมเชื่อมโยงผู้คนเศรษฐกิจและมิตรภาพระหว่างประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนครับ
คือผมมามาเที่ยวที่อ่าที่หาดใหญ่ ก็คือที่ songkhla เนี่ยหลายครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งเนี้ยมันพิเศษกว่าครั้งอื่นก็คือ มันเป็นเส้นทางที่เราได้มาสัมผัสจริงๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราววิถีชีวิตของเมือง songkhla ประวัติต่างๆ ครั้งนี้ครับก็คือเราอะมาทำวิดีโอเพื่อโปรโมทเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางของหาดใหญ่ปะดังเดซานะครับผมก็คือเป็น route สามวันสองคืน ก็จะรวมที่เที่ยวทั้งหมดเลยทั้งในเมืองของหาดใหญ่ songkhla แล้วก็ในของปีนังที่มาเลเซียด้วย ก็จะเป็นเส้นทางยาว ก็คือใครที่แบบมีแผนสั้นๆสามวันสองคืนเนี้ยก็มาเที่ยวตามได้เลย อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวเส้นทางพหุวัฒนธรรมสัมพันธ์นะครับ เส้นทางหาดใหญ่ปะดังเดซานะครับ เส้นทางนี้ก็คือจะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสามเชื้อชาติก็จะเป็นไทยมุสลิม แล้วก็จีน ก็คือเป็นเส้นทางที่น่าสนใจอีกเส้นทางหนึ่งเพราะว่ามีที่เที่ยวสวยๆ ได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของทั้งสามชนชาตินี้นะครับ ที่ อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว แล้วก็ มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันครับ